สวัสดีครับก็อยู่กับก็เซล่า channel กันอีกแล้ววันนี้ก็จะมาเล่นเกม free fire กันอีกแล้ว ว้าว ชอบจริง เฮ้ย เติมเพชรนะ อยากตาย อืม อันนี้ แน่นอน ออกัส ทั้งแม่ง สิบสี่ก็ได้ คือผมชอบหมวดสิบสี่อะเพราะอันนั้นอะ อยากเล่นออกอาวุธ อยากเล่นออกอาวุธ ออกอาวุธ บัว บัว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  บัวบัว บัวบัวบัว บิ๊ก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  บิ๊ก ลงเกมเลย ทำเลย อ่ะ หาเกินไป เอาทะเลสาบ โอ้โห มีแค่ของขีดงั้นเหรอ อะไรวะเนี่ย สัตว์และแอกยะ เบื่อ คือผม จะอัดคลิปเกมมาครับนะ แต่ทำไมมันอัดคลิปไอเกมนี้วะ เออ อัดคลิป free fire ทำไม ก็ผมจะ ผมจะอัดคลิปมาครับแล้วกัน เพราะงั้นผมก็หยุดแล้ว อืมใครวะนี่ อ่า ใครวะเนี่ย โอ้ โคโน่ เบื่อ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  เปิดเปิดเปิด เออ เบื่อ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  อ้า เบื่อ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  คือผมจะอัดอยู่แล้วอะแต่ เออ ได้ยินไหมเนี่ย เหลว อืม ไม่มีแค่ไหน เออไม่มีที่บอก รู้สึกจะเต็มไปเลยโอ้ เจอกระสุนลูกซองอันนี้อะไรวะเนี่ยกระเป๋า ไอ้บอ ของเยอะ เปิด ขาไม่เอามันช้าเกิน คือนั่นนะตอนถ้าใช้ skill ไม่เต็มดีนะ เออ อืมพอใช้แล้วมันเร็วกว่าเดิมอ่ะ เห็นไหม ว้า เจอ space อีกแล้ว ทำยังไงไม่ได้ เออฮะโอ๊ะ นี่ไม่มีอ่ะปืน ยิงก็ยากเลย เสียง sniper แม่งเอ้ย อ่ะอยากคน เออ ไม่ขอ อืม ก็บ่นหน่อย สามสิบสี่คน ปีสามหกนั้น กูไม่นับเว้ยกูนับ แต่ตอน ที่คนตายแล้วอะ คนให้นับ ตายอะ เข้าใจไหม ถ้านับตัว ที่เรามี เหลือสามสิบสามคน ถ้านับเป็นสามสิบห้าแปลว่าอันนั้น ออกไปไปวะ เจ็ดสองควงแล้วเนี่ย ก็ดีนะสองควงนี้แรงชิบหาย เบื่อ จะตาวะ ยิงไปเลย คนมันดีอย่างหนึ่งอ่ะอี สองควง เพราะ damage มันแรงอ่ะ เชื่อไหม เชื่อเมมันแรงเออ โอ้ยบอลเฟล โอ้ยกับระเบิดนี่เพื่อนชอบ โอ้ ไอ้เหี้ย นี่ อืม โอ้ ยาสองกล่อง เอากล่อง โอ้ แต่ มันสแกคนอ่ะ อ่ะอุ้ยเหรอ มาดิครับจับหนักอ่ะ อืมเจ็บหนัก มันโคตรดี เออ ดีครับด้วยของโคตร กว่าเดิมเนี่ย โอ้ ว้าว กับระเบิด โอ้โห นี่เดียว มันอยู่นั่นน่ะ คือผมกำลังฟาร์มของอยู่นี่นะ ไม่งหนี อันนี้ก็ดีนะเพราะมันฮิวเลือดได้ โอ้ย ไปไปเนี่ย หัก ไปขายเอาไม่อยากกลับก็เปิด จะเอากับระเบิดไหมเนี่ย คือ คือที่ไหน คืออะไรเนี่ยคือนั่นนะ เอาข้าว ตายจังไหน เกือบตายแล้วนะ อู้ ดีกว่า คือผมปวดแขนมากอะ เวลาคุณ เออมัน แขน เจอรถเนี่ย อืมอืม อืม อืม เจอเอคิวอะ ผมไม่เห็นนะเอคิว ไม่ค่อยเห็น นี่ อืม เดี๋ยวทำไมรถกระบะมันวิ่ง เออ กระบะมันวิ่ง คืออะไร ไอ้จ้ามึงหนีกู อี กูรายงานมึง มึง คนเดียวเลยมึงคนเดียวเลย สดนะออกัส และนี่องุ่น อืม อยากตายว่ะ โอเค โอเคนะก็ก็สำหรับก็มีประมาณแค่นี้ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์เอ้ยยังไม่จบ ยังไม่จบ ยังไม่จบ จะพูดอะไรตอนนี้วะ เขาก็มีสองขวง เฮียอะไรวะเนี่ย มันมาแล้วเนี่ย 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 สองควงดิครับ โอ้ อืมอันนี้ไม่ได้ยิงสองนัดนะ เขายิงแค่หนึ่งนัดอะเพราะอันนั้นน่ะ มันยิง เชี่ย เกือบตายไหมล่ะ อือหือเกือบตายแล้ว ออกัสเนี่ย ตายเนี่ย อืมตายแน่เลย ไม่เอาสองหัว ตาย มันแอบอยู่ในรถ ยิงรถเลย ยิงรถ ยิงรถมา ยิงมาเลยยิงมา หัวแตกเลยเหรอวะ เอ้ยก็โหดอยู่นะ โอล่า ปัญญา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  โอ้โหไม่โหดกว่าเดิมว่ะ ไอ้เพื่อน เพื่อนตรูนี่โหดว่ะ อืม เฮ้ยเมื่อไหร่จะจบไปเนี่ย แม่ ถ่ายรูปด้วย แล้วก็เนี่ยเขียนไหมกูรายงานแล้วเนี่ย แต่เขาก็โหดอยู่นะ ให้ไลค์ไปหน่อย มีเสียงเอฟเฟกต์ก็มาด้วยอ่ะมีเสียงเอฟเฟกต์อะ เออเฮ้ยก็ก็ดีนะ อืม ปิดคลิปไปวะเนี่ย มันนานเกินเนี่ยเขาเริ่มหมดแรงด้วยนะ ดูดิ ดูสิเว้ยนี่ ดูดิ ยังไม่ใส่อีกเลย อยากใส่ว่ะ ตัว แม่งเอ้ย เน็ต ตัว ไม่เอาค่ะตั้งปืนเหรอ แม่งเอ้ย จะออกแล้วนะ น่ากลัวแล้วกูไม่ได้เพิ่ม มีคนดูสองคน เออ คลิปนี้ไม่จบแน่นอนเลย โอ้ย my god มา ยิงมันยิงมาดิ ยิงมันเลยยิงมัน โอ้ มาเลยได้ เกือบตาย ตายแน่นอนว่าแล้ว ห้า โอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณแค่นี้ก่อนถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยสำหรับคลิปนี้ไปแล้วบาย